ใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ FDC Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น RoV และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate 8แล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate 8อีกเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ FDC Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด 85,000 นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน FDC Shop กันได้นะครับน้องชาย
มาโอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาลองแบบว่าเรียวๆกันบ้างนะครับ แบบไม่มีตัดต่อแต่อาจจะใส่เพลงมั้งก็ไม่ต้องตกใจไอ้หน้าจอตรงนี้นะ เพราะว่า มันเขาเรียกว่าไงดีมันผมคือน้ำมันหยดตรงเนี้ยครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับคนดูแต่ช่างมันเถอะผมก็ต้องทนเล่นนะเนาะมันก็ทำอะไรไม่ได้โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดรหัสแรกเลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ โอเคก็บวกมาคือจริงๆอ่ะมันบวกมาเยอะกว่านี้นะอันนี้ผมเปิดมาแค่ครึ่งชั่วโมงนะบวกมา2ตัวนะครับโอเค let's go ปึ๊บ เฮ้ย สองแถวแรกนี่ผมบอกได้เลยว่าเกลือจัดๆนะครับโอเคแถวที่3โอ้โหแถวที่4โอ้โหมันเกลืออะไรขนาดนี้วะ5 6มันเกลือแถวที่6เลยเหรอวะโอ้โห ร้านนี้โคตรเกลือเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสปินก่อนแล้วกันให้แบบมันได้โชคนิดนึง มา เอาหน่อยดูวะเอาหน่อยดิปึ๊บ โอ้โหแม่งเกลือจัดเลยว่ะมาโอเค อันนี้คือผมทำแค่ EP เดียวนะครับเพราะว่ามันแหลกจริงนะวันนี้ผมว่าจะรีคอมแล้วโอเคก็เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับว่าจะทำแบบนี้สักคลิปเดียวพอละเป็น EP พิเศษแล้วกัน special สำหรับคนที่ติดตามส่งมาดีลูกค้ากับเต้ยนะครับโอเค รหัสแรกแตกไปนะครับท่านผู้ชมครับโอเคมาต่อไปเป็นรหัสที่2นะครับ รหัสที่2อันไหนดีวะ อันนี้รหัสแรกใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว โอเค มาต่อไปรหัสนี้กันต่อไปรหัสนี้แล้วกันนะครับผมมาเย้รีวิวอุปกรณ์ได้ตัวปลอมนั่นตัวปลอมครับหน้าตัวปลอม เอาไม่โฟกัสวะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันไม่บวกอะไรมาเลยเพราะว่ามันหลุดครับตอนเช้าตื่นมาแต่มันก็ไอพิน6 โมงนะผมจำได้ผมเข้าน้ำมาก็หลุดเลย โอ้โหสองแถวแรกเรียกได้ว่าเกลือจัดๆผมว่าวันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเต้ยหรือเปล่าวะ เกลืออะไรขนาดนั้น แต่ว่าตอนที่3มาครับปุ๊บ แถวที่3ก็เรียกได้ว่าเกลืออีกเหมือนเดิมเช่นเคยครับแถวที่4โอ้โหแถวที่5แถวที่6แถวที่6ก็ยังเกลือเรียกได้ว่า6แถวนี้นี่คือเกลือหมดเลยนะครับเอา6คูณ6ได้36ลบ2นะครับใน34โอ้ได้มา34ตัวนะครับเกลือหมดเลยนะท่านผู้ชมครับมันเกลืออะไรขนาดนี้อะเต้ยโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าไปรหัสต่อไปเลยดีกว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะเกลือมากครับสำหรับน้องคนนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคมาต่อไปเป็นรหัสต่อไปรหัสที่3เนาะโอเค มา อันนี้โอเค รหัสนี้มาต่อไปเป็นรหัสน้องของซีเคทกอนเยสแต่ว่ามันสุ่มอาริสนะฮะเดี๋ยวจะมาดูว่าจะแตกหรือเปล่าอันนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับอ๋อได้ damage ครับท่านผู้ชม โอเค อันนี้ได้เลย เอา spin ตุ่มตุ่ม มันต้องมาแล้วแบบพวกตรงพวกตั๋วอะไรเงี้ยได้บอกโชคบอกลาวอะไรเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ได้เงินกากบาททิ้งเลย โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับว่าได้กันบ้าง3 2 1ปึ๊บ เฮ้ยเชื่อเฮ้ย อันนี้2ตัว เฮ้ย มาติดกันเลยเหรอ เฮ้ย ดูใกล้ครับท่านผู้ชม ไม่โฟกัสอีกเดี๋ยวก็ซาร์ดหรอก เฮ็ดที่ อันนี้คือผมแบบเรียวๆเลยนะเรียวๆเลย FC บอกโอ้โห ต้องเปลี่ยนเป็น FC เต้ยคุงแล้วล่ะครับได้อาริสองตัวเชื่อเฮ้ยดีใจว่ะเฮ้ยได้อาริสองตัวไม่เคยได้ตัวรับติดกันขนาดนี้มาก่อนเลย วันนี้ใจน้องชอบ้างนะครับที่ได้ตัวรับ2ตัวติดแบบนี้โอเคมาต่อไปประธานต่อไปเลยดีกว่าครับไม่ใช่ดวงโคตรดีโอเคไปทางต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค1 2 3อันนี้ต่อเลย มา โอ้นี้แหละอันนี้มีสุ่มช้านะครับแล้วก็ไม่ได้ตัวตอนแต่ว่ามันน่าจะได้แหละเมื่อกี้5นะครับท่านผู้ชมนี่โอเค มาเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับ แต่งตัวไปริมรู้ด้วยแล้วก็โอ้โหแตกนะครับได้มา6ตัว เรียบร้อยอันนี้แตกครับลั่นเมื่อกี้ได้คือได้อลิสแบบครั้งแรกที่ผมเคยสุ่มรหัสลูกค้ามาเลยเนี่ยแต่อันนี้นี่คือเรียกได้ว่าแตกนะครับแต่งตัวไปริมรู้ด้วยเนี่ยโคตรเท่เลยโอเคสุ่มต่อนะครับเรียกได้ว่าอันนี้แตกนะครับแต่ว่าหน้าต่อไปนี่ผมคิดว่าน่าจะมาดวงดีหรือเปล่า อันนี้ต่อนะครับโอเคมา ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สุ่มอันนี้สุ่มโคตรช้าอันนี้ลัคกี้4ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาดูว่าได้หรือเปล่าปุ๊บ ได้มา2ตัวนะครับเนี่ยอยากให้แนะนำให้ทุกคนนะครับซื้อแบบว่าสุ่มเร็วนะครับสุ่มเร็วนี่มันสำคัญมากควรมันควรต้องมีจริงๆนะครับสุ่มเร็วเนี่ย จริงๆก็เรียบร้อยแล้วอันนี้แตกไปนะครับเยสหน้ากากแทน QR ว่ะโคตรเท่ครับน้องๆโอเคแล้วอันนี้แตกไปนะครับแต่ก่อนไปขอสุ่มสปินแป๊บนึงให้แบบให้ได้โชคได้ลาภหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเสียงอะไรมันเข้าพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าพัดลมอยู่ใกล้พี่มากเลยแล้วพี่ไม่ได้ใช้ไมค์คอมด้วยไงเสียงโทรศัพท์มันอาจจะดังมั้งไม่รู้เหมือนกันโอ้โหได้เงินเกลียไปโอเคไปต่อไปรหัสต่อไปเลยดีกว่านะครับผม รหัสนี้ป่าวะโอเค ต่อไปรหัสนี้รหัสนี้ก็เอาไปแล้วโอเค ต่อไปรหัสนี้ครับรหัสผมเองนะเปล่านี่รหัสผมเองนะครับท่านผู้ชม ได้อะไรกันบ้างจริงๆผมมี38หรือ39ไม่รู้แหละ เผื่อเอาไปครับผมว่าจะอัพตัวทองแล้วตอนนี้ เอาตัวทองสักหน่อยดีกว่า เพิ่มมาเป็น30อ๋อนี่ไงผมได้นี้ตัวหนึ่งไงครับนี่ได้ตัวหนึ่งเย็ดขี้เต้ยก็เอาเหมือนกันเนี่ยลาดผมมันได้ตัวดีๆทุกวันเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมจะไปทางต่อไปเลยดีกว่าลาดผมมันไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วอ่ะเดี๋ยวรีวิวแบบว่า DBC เรื่องเผื่อบางคนอยากเห็นนะครับว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 3.37 นะครับเรียกได้ว่าเยอะมากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าจะเอาสัก 3.5 3.6 นะครับวันนี้โอเคมาเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ไม่จะตัดอะไรไม่ได้ตัดต่อสักหน่อย อะไรวะ มาต่อไปนี้เป็นด่านกรนะท่านผู้ชมครับด่านกรนี้ผมมีดวงมีลาภกับมันมากครับท่านผู้ชม ก็ลัคกี้ 3.5 นะครับนี่เห็นปะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับปึ๊บ โอ้โหลุงเขาเรียกว่า RGB นี่เต็มหน้าจอเลยนะ2 4 6 8ได้มา10ตัวนะครับสำหรับรหัสนี้แต่ว่าก็แตกนะครับเรียกได้ว่าแตกจริงๆสำหรับรหัสนี้โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดูรหัสต่อไปเลยดีกว่านะครับว่าจะได้ตัวรับอีกหรือเปล่าแต่คือได้อันที่2ตัวก็คือแจ็คพอตแตกแล้วนะครับท่านผู้ชมมันดวงดีเกินไปอ่ะเรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกประหลัดเรียกพี่บอกว่าสุดจัดเฮียโคตรเอามาต่อไปเป็นรหัสของน้องคนนี้นะครับสุ่มใน OPM ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะว่าเป็นอะไรยังไงนะครับนี่เป็นคือ มีตัวรับอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับสุคุนะนะครับ139นะครับแล้วมีอะไรเนี่ย A card A card SS card SS card แล้วก็อันนี้น่าจะอะไรอะ B card ผมมีเรียงคาร์ดด้วยนะครับนี่ S card AK เขาเรียกว่ามีเรียงคงเรียงคาร์ดนิดหน่อยนะครับให้มันได้รู้ว่าแบบอยู่คาร์ดไหนคาร์ดอะไรยังไงมาปึ๊บอ้าวสองแถวแรกเขาเรียกว่าอะไรครับอุ้ย เจ็ดไม่ธรรมดาเหมือนเขาบอกว่าถ้าใช้ Genius 3เนี่ยสามารถอัพได้ดีอะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะครับโอเค มาต่อไปนะครับเป็นแถวที่3ปั๊บเฮ้ย แม่งมาว่ะเฮ้ย Mythic shiny ออกครับทุกคนก็มาอยู่ครับตัวเลขตัวที่2แล้วแถวต่อไปปุ๊บเกลือเขาเรียกว่า2แถว3 4แถว4แถวแรกเกลือไปนะครับต่อไปแถวที่5น่าจะ ไม่มี โอเคครับก็สรุปว่ารหัสนี้นะครับได้ B card มานะครับน่าจะเอามาแทนให้ A card น่าจะโหดกว่าปะ132อุ้ยอันนี้โหดกว่าเยอะเลยนี่ เทียบไม่ติดเลยน่าจะไม่ได้ใช้นะครับน่าจะไม่ได้ใช้ ดีใจทำไมวะเนี่ยแต่ก็เอาไว้เนี่ยดีแล้วเนี่ยเอาไว้เนี่ยดีแล้วตอนนี้ มันจะได้แบบเอาไปคราฟได้โอเคก็มาสำหรับรหัสนี้หรือว่าEP นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าน้องชอบกันพี่จะได้รู้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับก็จะได้ก้าวไปสู่ 100,000 sub พร้อมกันสำหรับคลิปนี้ผมขอสักประมาณ300ไลค์แล้วกันเพราะว่ามันคลิปมันไม่ค่อยจะโอเคเนาะก็ดูแบบว่าถ่ายมือถือไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่เนี่ย มันไม่ได้ขี้เกียจหรอกมันแบบว่ามันอัดไม่ได้จริงๆในคอมมันแหลกมากครับท่านผู้ชมโอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ถึงสักประมาณ3ไลค์เพื่อ300ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับอัดแบบเรียวจริงๆไม่มีตัดต่อนะครับแต่ว่าผมจะใส่เพลงเข้าไปแล้วก็น่าจะใส่แบบว่าพวกโปรโมทร้านอะไรแค่นี้แหละไม่เยอะมากนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆไปแล้วครับผมแล้วเจอกันนะผมบ๊ายบาย see you ทุกคนมากครับจุ๊บๆไปแล้ว